เอ๊เห็นตีนลูกเพิ่นผลเลย นี่พี่น้องตีนลูกเพิ่นผลเลย น้อยหนึ่งเห็นปะ พี่น้องฮันเด้ท้าวปลามันนานบ่แม่นงัวพันธุ์บรามันนะ ซื้อท้าวปลามัน
ของดีมีหน่อยพี่น้อง ของดีมันมีหน่อยเฮ็ดได้จ้ะแต่น้องงัวนี่น้องขั้วนี่เออหลายแล้ว
ของดีไม่หน่อย น้องงัวมันก็ต้องคู่กับผักแพรวเนาะผักแพรวนะ ปาดพี่น้องมาเด้อ สวนน้องงัว นะแบ่งให้เขาเจ้าเนาะเพราะว่า แถวเที่ยงไก่ๆนี่แหละพี่น้อง ถ้าแบ่งนะมันคือสิแบบว่างัวเฮามันก็สิแพร่ไปเรื่อยพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
สบายดี พี่น้องมื้อนี้นะแม่ยายเอ็นเจ็บท้องพี่น้องลูกปูดไปปูดมาเนาะก็เลยสิมานั่งเผาเพิ่น ออกลูกแล้วพี่น้องถาเอาน้องเพิ่นเนาะ ตอนนี้เพิ่นกะกำลังเจ็บท้องอยู่เนาะจักหน่อยกะ สิออกเลยเนาะ นี่พี่น้องตีนลูกเพิ่นผลเลย น้อยหนึ่งเห็นปะ
กูรู้ว่ามันออกแล้ว
<laughs> แม่ยายเอ็นพี่น้อง แม่กกแม่แรงได้ลูกก็มาเจ็ดแปดโตวออกมาเธอได้มีแต่ตัวแม่เนาะ เดี๋ยวพี่น้อง เนี่ย
อีตัว
ตีตัวพี่น้องมันในแม่คิวนะ นางบงออกตีนบงออกลูก
อ่ะ
โอ้เด้เด้เด้ตีนนะ
ออกแล้วพี่น้องเอ้ย
เพิ่นนอนนะ นอนออกไปว่าเพิ่นเถาแห้งเลยแต่ลูกเจ็ดแปดโตเลยเหรอเนาะ เจ็บท้องบ่จักอยากยืนอยากลุกอยากนั่ง
ทุกคนเอาลูก
ขี้แตกเหี่ยวเฮียได้พี่น้อง
นี่กำลังสิออกพี่น้อง เจ็บแห้งแต่อีตนเถอะเด้ เป็นอายพี่น้อง นี่เนาะ โอ้ย ออกเถิน เลือดค่ะ เอาอีกแล้ว
สบายดี สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดหน้าไปทีเหียบหอยเนาะ มื้อนี้มีอาหารดีนะพี่น้องพญาดอนต้มน้องงัวไว้อยู่เนาะเพราะว่าแม่ยายเอ็นออกลูกเมื่อวานนี้ เดี๋ยวสิให้อันเดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะพี่น้องแต่กะสิตั้งชื่อเดี๋ยวสิตั้งชื่อว่าท้าวป้ามันเนาะเพราะว่าเพราะว่าลูกมันแม่ยายมีน่ะออกชื่อว่าท้าวเขาไม้วันนี้ก็ท้าวป้ามันเนาะ ออกเมื่อวานนี้เลยพี่น้องแล้วเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ พี่น้องฮันเด้ท้าวปลามันนานบ่แม่นงัวพันธุ์บรามันนะ ซื้อท้าวปลามันเพราะว่า ลูกแม่ยายมีออกซื้อท้าวเขาไม้เนาะออกมืออันที่มาเกี่ยวเขาอันนี้นะเขาไม้เลยก็ต้องคู่กับปลามันเนาะพี่น้อง เฮ้ยสบายดีนี่ล่ะในหนาเพิ่นนะพี่น้องป้าดหนาสันๆ โอ้หูอีได้คำหูอีได้เนี่ยในตาเพิ่น แม่ใหญ่ออกสีมุมๆนี่พี่น้องลูกแม่ใหญ่เอ็น แต่อีตนเมื่อวานนี้แม่ใหญ่เอ็นน่ะแบบเมื่อยแห้งๆนะ เพื่อสิออกได้วานนี้นะดีมว่าถ่ายคลิปเนาะได้ใช้เบิ่งภาพอันตอนเมื่อวานนี้นำ เพื่อสิออกได้ก็เลยเมื่อก่อนเนาะมันค่ำ เพื่อสิออกมันออกยังโมงพอ ออกประมาณอ่าหาโมงกลัวเพราะว่าดีเมื่อประมาณสี่โมงสี่โมงกว่าๆพี่น้อง ไปใส่เบิ่งเด้อ เนี่ยหุ่นดีได้อีหลามาพี่เออหมักหลาเนาะออกลูกตัวเทิร์กพี่น้อง ได้สองเทิร์กมานี่นะพี่น้องปีนี้ นี่ก็หนาสันๆ <laughs> สบายดีพี่น้องนะแม่ หุ่นคือสีแบบ คือสีแบบหุ่นใหญ่ ลูกไม่ใหญ่เอ็นปลาทู เถาปลามันเลยพี่น้อง กำลังพดกำลังพด ตุ่มน้องงัว โอ้ ไม่ใหญ่เอ็นปลาทูออกลูกพี่น้อง ป้าพี่น้องมาเบิ่งดีกว่า ขั้นหลุดมือนี่เซ็ตเลยไม่ใหญ่ดีมนี่เนาะ น้องงัวน้องงัว อ้วอ้วได้สิไปสัวกันเนาะมัน น้องงัวมันก็ต้องคู่กับผักแพรวเนาะผักแพรวนะใส่สัวเลยกะกินกับไข่ลูกกะแซ่บพี่น้องกับพริกไทยเนาะ ล้างล้าง ว่าสิให้เบิ่งเป็นพ่วงหั่นดอกพญาดอนลักซอยก็แหละลักกินแต่เด้อก็จัก
เพิ่นซอยแหละ
น้อยยะล่ะ บางคนเขาจะก็ใส่แห้งใส่เป็นกลางใหญ่เลย
เออก็ซอยนั่นแหละเห็นว่ากันเลย
<laughs> ผักแพรว ซอยแบบบุบุไอ้สิพี่น้องบ่บ่ซอยแบบบ่ซอยหน่อย ซอยธรรมดาซอยประมาณนั้น เด้ อ่า อันเดมากระซ้ามันเนี่ย
อืม
กระซ้ากับหยอดกล้วยเนาะ
คือบ่สู่เอาข้าวเนาะบ่เนาะ
มันหลายโพด <laughs> มีเลี้ยงสัวข้าวหมอมันเป็นนัวหอหนึ่งเลย
บ่พอแต่ว่าน้ำมันก็เอาเพิ่นว่าเพิ่นมา
เออเลยจังสัวซ้ำล้างก็ได้ผักแพรวกันย่างเดี๋ยวพี่น้องนี่มากระซ้า
เดมันก็สร้าง
เสียดายว่าสิให้เบิ่งเป็นพ่วงพญาดอนลักกินก่อน ลักกินเลยเฮ็ดคือมาซอยได้พนว่าแต่มันได้ซ้ำนี่พนว่านะ แม่นเนาะพี่น้อง อันเด
คือได้น้อยแต่งัวตัวนั้นมันหลาย
ว่าอยู่พญาดอนลักกินกลางคืนแต่เพ้นว่าซอยไว้ก็ยังว่า <laughs> ไปวางหัวมันเถาแหละพี่น้องเรื่องของเรื่องนะมันได้ลูกเจ็ดแปดตัวแล้ว
โอ้ยน้อยเดียวเนี่ยเนาะพอเด็ก โอ้ยหลายงัวตัวนั้นหลายหลาย สองโผกของงัวมัน
ดี
ของดีมีหน่อยพี่น้อง <laughs> ของดีมันมีหน่อยเฮ็ดได้จ้ะแต่น้องงัวนี่น้องขั้วนี่เออหลายเลย
ของดีไม่หน่อย ของดีไม่หน่อย นี่มากระซา
โอ้ยมันสิหลาย
บ่หลายได้ลำตัว มันบ่มากได้
ว่าเป็นว่า
อันนี้มากระซ่าอันนี้หยวกกล้วย ของดีมีหน่อยได้พี่น้องเอ้ย ค่อยมือหน่อยค่อยยิบค่อยยอม เอาหน้ามันใส่ เป็นนัวลงไป ใส่หน่อยนัวหน่อยใส่ลายนัวลายเด้อ เพราะบ่พอน้ำตืมมาเองได้ในหมอ <laughs> ตืมกับพริกป่น ใส่น้อยหนึ่งดอกเพื่อคนบ่อันนี้ เติมเอาเองเนาะ ถ้าเผ็ดแล้วมันสดน้ำกันนี่ให้อุ้ยเขาขัวขัวเอง พุ่งเนาะเขาขัวสีลายนี่ ตุ่มสั่ว คนก้อนแบบ พี่น้อง
หอมเลย
หอมไปเด้อแบบนี้
กินหอมมาแล้วบ่ะ อันนั้นได้พักแพ้ว
ถ้าเพียวแซมล้างซิมรสก่อนนี่เนาะมันจาง ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง อืมอืม คักขนาดเลย ผักแพรว
ไปเมื่อแล้ว แกะข้าว
มีเรื่องว่าใส่มดเลือดแกะข้าว
บ่ข้าวดอกเลยมากสดลวกลวก
เสียบเลยนะ
เนี่ยเลี้ยงว่าบันไดลงว่า
อันนี้พี่น้อง เป็นอันสำเร็จเนาะเมนูสวนน้องงัวเฮาใส่ผักแพรวหอมๆปาดพี่น้องมาเด้อสวนน้องงัว งัวตัวหนึ่งได้ได้สำนีเพราะว่ามันเถาเลยเนาะแบบงัวมันบ่คือควายเนาะควายนี่สิได้หลาย พี่น้องอันนี้นะแบ่งให้เขาเจ้าเนาะเพราะว่า แถวเที่ยงไก่ๆนี่แหละพี่น้อง ถ้าแบ่งนะมันคือสิแบบว่างัวเฮามันก็สิแพร่ไปเรื่อยพี่น้องของดีมีหน่อยเนาะ ปัดยามมันถือผ้าแล้วอย่างใดสิกิน <laughs> บางเทื่อกับปีละลูก สองปีเนาะเดี๋ยวกะเฮากะแบ่งกันเนาะพี่น้องคนละเล็กคนละน้อยให้เที่ยวเที่ยงไก่ๆเนาะ มาเด้อพี่น้อง มากินนี่ สาวพวงนะเพิ่นว่าว่าดีมอหยอกเพิ่นว่าบ่เพิ่นยายพวงบ่ได้กินเฮ้ยเพิ่นว่าของหมักอันนี้เนาะมากะซ้ามัน
เอาเด้อ
แซ่บ
เหาะนึกว่าหำ
เอ้ยพี่น้องนี่กดพวก
มาเริ่มมาเริ่ม
มาเร็วมาเร็ว
มาเด้อมาเด้อเนาะ มาเด้อพี่น้องว่ะ
ไม่ต้องเพิ่มหน้าเลย เช้าครีมเถาปานเมเหลืองบ่กินหนองงัวบ่มักเดี๋ยวว่าบ่อยากนะดีมก็ไปดอนกินเนาะพญาพวงได้กินอยู่บ่
กิน
เออบ่อยากค่ะว่าเว้าบางเมื่อคืนนี่มันมาเห็นเลยอยาก
บ่ได้กินดอก เอาไว้ลุมหูดัง
<laughs> พญาพวงไปกินไว้ลุงดังนะ นี่เรื่องพญาบ่มัก เด้อจะดินที่สุด
ไม่เห็นหนาร้ายกูเลย
เด้
กูหนาเนี่ยหมอกูเลย
เหมือนกันกินเนี่ยเหรอ
นี่พี่น้อง มีเลี้ยงเพิ่นว่าถาเพิ่นบ่เฮ็ดเองเพิ่นบ่ค่อยอยากนะ
อันนั้น
พญดอนว่าใส่หัวสิไข่หมดก่อนหนึ่งกับบักขามหมดกำหนึ่ง เด
อะไรเดี๋ยวมันหนาสั่นเลยเดี๋ยว
อ่ะ
อืม
เดี๋ยวมันหนาสั่นเดี๋ยวหัวตัวนี้
นั่งหน่อย
หนาวะเนอะ
โอ้บางทีที่จนช่วยยังมามาอยู่นี่
เดี๋ยวรู้ตัว
อืม พี่น้อง หลังจากที่อัน กินข้าวกับต้มน้องงัวสวนน้องงัวเนาะพี่น้องงัวดิบออกลูกปีนี้ออกไปแล้วตัวหนึ่งนั่งมีปนี้ไม่ใหญ่เนาะไม่ใหญ่เอ็นออกลูกไปเนี่ย มันได้ลูกหลายตัวเลยพี่น้องเป็นตัวที่เจ็ดตัวที่แปดเถาเลยเนาะออกแต่ละเทือนนะมีตัวแม่บัดนี้ผัดตัวเทิกเนาะตั้งมีก็ออกตัวเทิก ลูกตั้งมีนะซื้อเถา เขาไม้เนาะเพราะว่าออกเบอร์สิมากินมาเกี่ยวเขาไม้และอันนี้นะซื้อดีมก็เลยตั้งซื้อให้ว่าเถาปลามันนะพี่น้อง เพราะว่าอันเขาไม้ย่างเขาไม้ก็ต้องคู่กับปลามันเนาะเป็นบรามันได้มันนี้ก็เลย ได้เมนูอันเด็ดได้พี่น้องต้มส่วนน้องงัวเลยกะสิลงมาเกี่ยวขาวเนาะเลยกะ จ้างเขาเจ้ามาซอยนะพี่น้องจ้างมาสองสามหมื่นเนาะมื้อนี้ก็สามคน มื้อนี้ก็สามคนเนาะเลยตาพ่วงตาพ่วงก็มาอันจ้างเพิ่นได้พี่น้อง เพิ่นมาซอย
จ้างคนว่านี่คนเจียวนั่นได้อยู่ตอนนี้เนาะ
<laughs> ว่านี่ตอนแรกเพิ่นมาซอยแต่ละแต่เทื่อเพิ่นมาซอยมากกะอันหายเงินเพิ่นแล้วพี่น้องเพราะได้ ซื้อเนาะซื้ออัน บัตรซื้อเบอร์เพิ่นโทรหาผู้สาว <laughs> เนาะอันนี้ก็จ้างจ้าง วันนี้ก็จ้างเนาะจ้างอันยาลากับลูกเรา จ้างมาสองสามหมื่นเลยพี่น้องเบาแห้งเลยค่ะขอมุขอบใจ เอฟ ซี ฟังไทยเนาะที่ว่าฝากเงินมาให้จ้างเกี่ยวขาวสงสัยเห็นดีก็มีเลี้ยงจอยลงจอยลง ส่วนจำนวนเงินสามพันเนาะมื้อวานนี้ดีมไปเอาเดียวหารค่าจ่ายท่านละเปิดนะดีมไปสาวปวดเดียวมื้อนี้ก็สิไปเอาเนาะขอมุขอบใจไรเดอร์เนาะที่อันนี้มีน้ำใจช่วยเหลือดีมเนาะ ขอมุขขอบใจหลายเนาะอันนั้นท่านมื้อเช้าอะไรเขามื้อแรก หายมาจนนี้ก็หายได้กลับไปลอยเท้าพันเท้าเนาะขอมุขขอบใจหลายเด้อ แต่กะสิมาเกี่ยวขาวเนาะพี่น้องวันนี้เนาะ ซื้อกันเลยนะ
โอ้ข้าเจ้าสูงเลยว่าถ่วมหัวพี่เนาะ
ตรงแล้วปัญญาสว่างจัง มาเด้อพี่น้องมาเกี่ยวขาวเด้อมานี่นะ
เพียงข้อมังหำ
ยังหน้าอีกบ่ร้ายปานใด
มันนี่ว่าสิใหายมันแล้วจักลิให้แล้วหรือบ่หายยาวแล้วสองหายน่ะ
เดี๋ยวได้เฮาอันตอนตอนประมาณสิบเอ็ดโมงก็สิไปคุณชมเหือได้พี่น้องสิไปเก็บภาพบรรยากาศใหม่พี่น้องเบิ่ง บ่แม่นนี้แล้วนี่บอกก่อน บ่แม่นรักไปได้เนี่ย กำลังเกี่ยวข้าวนะพี่น้องเนาะ กินเขากินอาหารดีเขาต้องแบบว่า ออกแห้งร้ายได้แบบนี้
กินหนองงัวโอ้
แม่จะคือ จะคือมากิน
หนาวมันหลาย
เพิ่นว่าคันโมเมนเพิ่นต้มเองนะเพิ่นบ่อยากเมียเลี้ยงนะเมียดอนต้มผัดทางพญาดอนน่ะโอ้ยใส่หัวที่ไข่จังว่าเหงาหนึง ใส่หัวที่ไข่จังว่าเหงาหนึงมะขามกับขาม
มันคือบ่ขุนเนาะมื้อนั้นคือขุนนะคะ
อ้าวน้ำลาย พญาดอนใส่น้ำเครื่องหม้อหม้อกับหม้ออันแกงใหญ่นะ
ยานบ่อี
ยันบ่อิ่มแต่ว่าตอนมันหน่อยนะพี่น้อง มีเรื่องใดอันได้ลูกชายสองนะ หลังจากที่เจ้าจมมาได้ตัวตัวแม่เจอเจอปีนี้มาได้ลูกชายสองหมดแล้ว
เสียเงินหลายแล้วลูกชายไปแต่งให้
เพราะว่าอันจักหน่อยอันกะย้ายประมาณปีหนึ่งสองปีกะ
เจ้าหน่อยก็อันนี้ได้เนาะ
เริ่มไปหาผู้สาวไปมาผู้สาวแล้ว
แต่งงานต่อพวงแล้วเจ้าหน่อย
นี่แต่งงานแต่พวกนะอืม อีกครั้งฟังไว้ได้พี่น้องพยายพวงว่าอีกครั้งถามเมียนอันแจ้งหน่อยว่าอันงานแต่งแต่พวกแน่เอฟซีบางคนยังว่าอีกครั้ง ปันทองว่าสิบ่เอาเมียนะ แจ้งว่าเห็นใส่ถุงยีนเป็นหลินซ่าหรือจ้าเพราะว่า ใส่ถุงยีนไปอันปีละถีไปกัน เอานี่วางใช้ใช้แอลอีกแล้ว เอามาอ้ามจะไปเจียวมันไปรักหลินซ่าบอกไปกับมูล
ปานท้องบ่ใจพี่น้องขนาดนอนก็ยังนอนน้ำพอน้ำแม่ ให้เพิ่นอันไปบนอื่นบ่ได้แล้วยามคืนน่ะเคาะ
เดี๋ยวไปบุญจงเถื่อ แม่เขาพี่แม่เนี่ย
ฮะ
เขาพี่แม่เนี่ย ว่าเขา
เขาเล่าแตก
ป่าดอกข้ามเขาละแตกพี่น้อง ได้ร้ายจนเหล่าแตกว่าที่มาของสื่อนะหรือไว้นะ หรือว่าเขาจะตั้งแบบว่า
ซื้อเพิ่นนั่นน่ะ
หลังจากเกี่ยวอันนั้นพี่น้องเกี่ยวไฮนั้นแล้วยังเหลือสองไฮสุดท้ายเลย ไฮลุมเนาะที่ว่ามันล่มหันเด้ มันนี้จักสิแล้วหรือบ่ จ้างมาสองสามคนเนาะ เด็กพี่น้อง อันนี้เขาเจ้ามะลิเนาะเขาห้อมมะลิเขาเจ้าสูงถ่วมหัวมาได้หน้าวานนะ ยัง ยังสามไฮหน้าวานอีกเนาะ กำลังถอก มือได้ก็ว่าสีอันว่าแดดนั่นยังล่ะ แดดคือเก่า เนี่ยล่ะก็บอกให้ ไฟพ่วงกำลังสีลงแล้วตอนนี้เนาะ
ตอนนี้ห่างว่าอยู่
มันห่างแต่มันสีสาบวันลมมาแล้วแม่
เสียลม
ลมแต่มันลมบ่ร้ายพี่น้องบ่คือปีกายได้ลมมัดทง เป็นตะนายปีกาย <laughs>
มันสิสาน้ำปูแล้วปูว่า
ทั้งมีพื้นนะมีเนาะ น้ำเป็นน้ำบึง งัวเพิ่นออกมาเห็นหญ้านะโอ้ยเพิ่นพี่ขึ้นได้พี่น้องงัวนะ รวมทั้งหมดแปดตัวแล้วได้งัวนะ ทั้งมันนักออกสองตัว
มันก็ง่ายสิดอกเลี้ยง
ซ้ำสีเหลี่ยงมันสีเหลี่ยง ทึกแม่หก ทึกสองเลยมาใหม่ ที่เกียร์เมื่อวานนี่พี่น้อง มันนี่คือพ้นมาแล้วกำลังหายพยาดอนมัดเขาอยู่เนาะ เพราะว่ายันพ้นห่ำพี่น้องมันเคยห่ำเด้อบนทรงเหือน เพราะว่าเดี๋ยวสิมัดเขาแล้ว ยิ้มสิ หาบเขาเนาะ หาบเขาเลยกะสิ เขาเมื่อ ไปบนทรงเหือเลยพี่น้อง พี่น้องโอ้สองฝากึ่มพ้นบักใหญ่ เด้ทางนี้แห้งคึมมากค่ะ คึมมากค่ะเลยพี่น้องคือสิตก ก็เลยตอนนี้ประมาณเวลาประมาณสิบโมง สิบโมงกว่าๆหน่อยหนึ่งดิบอันอังว่า กินน้ำเหียบหอยเนาะ จะให้ปยดอนมาแต่สิกูเขา พ้นสิห้ามหัว พี่น้องหาเขาก่อนถ้าตรงแล้วเวียกซะก่อนเนาะหาจากไปบุญ บ่ได้ลากไปได้บอกเฮ็ดเวียกหาเขาแล้วสิไปบุญ โมเมนต์ว่าไปเพียงดอกพี่น้องบ่ได้คือตอนเด็กหน่อยเอาไปบุญอันนี้ใหญ่เดี๋ยวไปเก็บภาพมาให้พี่น้องเบิ่งน้องงานบุญสมเพื่อ แค่เรื่องของหลังก็คือเพิ่นขี้โต๊ะกันเลยพาหาเขา โอ้ยให้นี่นักรัก สักขีมนะจักเพิ่นไปเอาเครื่องบ่หรือว่าอันนี้เอาว่าสิออกมาน้ำลัง ไปเอาเครื่องเพิ่นบ่ หน้าดำแอนตาแดง สภาพไม่ดีมคือแบบว่า ถ้าเห็นตอนนี้นะพี่น้องไม่เห็นตัวจริงกับสิแลน แลนจะเป็นแลนซ้ายแลนนี้ เห็นแต่เขียว เออ ไป หนึ่ง สอง สาม ไม่นักขอน เฮ้ย มาเด้อพี่น้อง หาบละเศร้าพันเศร้าพัน เอาให้หนีหน้าที มันไหล มันไหลพี่น้องตัวเนี่ย มันตึงในไฮนี่นะมันกว่า เขามาเขา พ้นมาพี่น้องกันเด้
ฝนไหลอีกแล้ว
หาบเขามาแล้ว มันหยิบพุ่นนะโงนพ้นน่ะ
เรียกกันไหลเลยฝนก็ดิปู้ เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้โงนพ้นน่ะพี่น้องนะ มาเลยเด้อ ยิ้มสิไปบุญทรงเหือเด้อบัดนี้เด้อหาบขามาแล้ว <laughs> บุญทรงเหือกะถาให้ไปอยู่ <laughs> เนาะเขา
เดี๋ยวพวกเขานะแกง
เขาเต็มเที่ยงอะได้พี่น้องก็เลยมากองให้หนอก พี่น้องนี่เนาะตอนนี้ดีมกับมาหอดบอนจอดรถที่สีเมื่อบานเห็บหอเนาะพี่น้องเพราะว่าดีมสิมี สิไปถ่ายคลิปบรรยากาศไปเบิ่งเขาจะทรงเหือเนาะเพราะว่าอยู่ที่สวรรค์มีงานออกพรรษาบุญประจำปีเนาะงานบุญทรงเหือเนาะพี่น้องแต่ละปีสิมีการแข่งขันกันระหว่างจะอันฝั่งไทยกับฝั่งลาวเนาะแต่ว่าพี่อันปีนี้เนื่องจากโควิดก็เลยมีแต่อยู่ฝั่งลาวเนาะเหืออยู่ฝั่งลาวแข่งกันเองเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งรับชมกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าให้มาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ดีมันเด้อได้สมาชิกมาเพิ่มพี่น้อง อันลูกน้องมีน่ะเท้าอันเขาไม่ลูกนางเอ็นปลาทูนะเท้าปลามันนะพี่น้อง <laughs> เขาไม่ประมาณพอดีสองเทิก ถามหาเทิกไลฟ์ก็เลยได้เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ฟอนมาคลิปหน้าเนาะสบายดีบ๊ายบายเด้อ เนี่ยคุยลิ้นหน้าอยู่ทางหลัง